ยังไงครับยังไม่ให้จีมมาข้างหน้าพิงคืนอัคคานียิงโอ้ โก หมายเลขสิบครับทางด้านป้อมอัคคณีภูสุดสูง โอ้สาวโยกเยกน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอปุณวัฒน์
หน่อยครับเปลี่ยนตัวเลยครับพี่หน่อย
กลับตัดมาโยกเข้ากลางแล้วแหวกแหวกแล้วให้ให้แล้วไหลไหลแล้วเลยอ้าว
อ่าพี่หน่อยครับเปลี่ยนตัว
มา
พี่หน่อยครับเปลี่ยน
โอ้ย
เข้าครับครับรัฐต้นเนียมครับอาชิระสังวันนะ แต่ต้องไม่ได้อยู่ใหม่ผู้รักษาประตู
เอาแล้วมาเข้าทางให้มาไม่ดีลูกนี้ผู้นำตัวไงโยกหลอกเราเย่ โกมา พลาดครั้งเดียวก็เสียวได้ หมายเลขเก้า สุทธิพงศ์อิสระ
พัฒน์ธนทัศน์ธนทัศน์เอาแล้วครับเสรียมแล้ว
อ้าวฉกมาได้แล้วแล้วแล้วโอ้ ปอมาคณีครับ หมายเลขสิบของหมอนทองวิทยา มา เราจะนับลูกธีรพัฒน์ ธีรพัฒน์พลิกเข้ามาให้แดนกลางแล้วไหลกลับย้อนไม้ป้อมอัคคีป้อมอัคคีเปิดต่อปนวัตจิ้งขวาลูกนี้โอ้
โก ห้าประตูต่อหนึ่งครับ
ไปแล้วครับหมอนทองไม่โซนีลาไข่ลมกระโดดกระแป โอ้ย จับปล่อยเลี้ยงไหลแล้วแล้วคืนเอาใหม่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 ไปใหม่แล้วจัดโอ้ โก สิบสองครับทางด้านณัฐพลนาฉลองครับกับสิบเอ็ดแล้วพลิกมาให้ปนวัตปนวัตจิ้มต่อให้กับสิบเอ็ดหมอนทองถึงเส้นแล้วยิงยาวโอ้ ความแม่นยำนะครับนี่ความเด็ดขาดของหมอนทองวิทยาพานุพงศ์สุขเกษมครับโอ้ ดูที่ว่ายัดขึ้นหน้ามาแม่นแม่นแล้วยังไงครับทางด้านเอกสิทธิ์สกุณาหมอนทองวิทยาเอกสิทธิ์เลียดโอ้
โอ้
อ้าว โอ้ย แม่มองเหมือนบอลติดรีโมทเนาะ
โอ้โหเอาแล้วครับว้าเว่แล้วว้าเว่แล้ว
ไปแล้วมาแล้วบนฟ้าก็มาแล้วข้างล่างก็ไปแล้วแล้ว โอ้ เอาแล้วสกอร์ไปประพบของหมอนทอง หมอนทองวิทยาจิ้มขึ้นหน้าแล้วโยกสับหลอกหลอกแล้วเคาะมาจับนิ่งๆลงไปใหม่ๆยังไม่ให้ไหลจับมาเอกสิทธิ์เข้าขวายิงอีกแล้วอ้าว
โอ้
โอ้ ก็เป็น
สิบเอ็ดสอง